สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นะครับ มีงานบุญกฐินที่วัดจันทร์ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้กำลัง เอ่อ แห่องค์กฐินอยู่นะครับ ก็มีท่านเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาวัด ดอนจันทร์นะครับ เอ่อ เป็นองค์นำหน้านะครับ เป็นไงอ่าทอดกฐินแล้วโคกฐินเนาะแล้วโคกฐินไม่เจกีเนาะ เดี๋ยวตุกผ้าสกาให้ได้ไม่ต่ออะไร ทอดกฐินสักแค่ สักแค่ว่าอัตตาขบัวแล้ว เอ่อ อะไรแฮดบุทูเนาะ ก็แค่ได้บาแค่หน่วยชีนะ ตอนนี้กำลังรำดาบนะครับพอดี ช่วงนี้คน เพราะว่าเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ คนก็จะมา น้อยหน่อยนะครับ มาแล้วมากูบุคาพ่อบุคานะไปแห่จาได้เจ นี่ดูบรรยากาศบางช่วงนะครับ เดี๋ยวจะมาเวียนที่อุโบสถอีกรอบหนึ่งนะครับ อืมจะถ่ายรูป ถ่ายรูป
มนา คือจะใช้ชุดปากญอยเลยเนี่ย คือจะใช้ชุดปากญอยไหน เลย มาเนี่ยมาเนี่ยละปากญอยแล้วเนี่ย ไอ้ฟ้า นี่มึงอะไรเนี่ย นี่ไหนไม่ญอย มึงอะมึงอะพะเต้ มึงอะพะเต้ซอเชกาปากญอยเลยภาษาวอะไรเลย เลยบาน กันเนี่ยกันเนี่ยกันเนี่ย ภาษาวกันเนี่ย ภาษาวเลยกันเนี่ยไป ลา มา เลยพะเต้ เลย ผมเลย แววว่ะแววว่ะที่ไหนพี่เจ้า ที่ไหนพี่เออวันไหนพี่เจ้าที่ไหนเด้ บอสเซ่บอสเซ่
อืม น่าจะใช่เลยครับ
แล้วที่ไหนเนี่ย แล้วที่ไหนเนี่ย เล่นเล่นเล่นปันกันพอเลยเออนี่เนี่ย พนมมือสักผ้าหนึ่งพนมมือ เออยิ้มหน่อย เออเวลางานบุญจะ มาสูงขนาดนี้ต้องยิ้ม เบิกบานยิ้มเยอะๆ ได้ได้ได้ เอาพอละเข้าไปข้างใน
อืมว่าเดี๋ยวถ่ายรูปหน้าโบสถ์ ตอนนี้เข้ามาใน อุโบสถแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
ธัมโมธัมโมพุทธมังคลามาคัมมาสัพพทุกขปมุจจาเรธัมโมมังคลาสัมพุทโธ ทุตาโสอนุธัมมามังคลามังคัมมาสัพพพยมุจจาเรสังโฆมังคลาสัมพุทโธวารตะ กามังคลามังคมาสปะโรคาปะมุญจาเร กาลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปามุตตโมพุทธมังคลามังคมาสปะทุกขปะมุจจาเรธัมโมมังคลาสัมพุทโธ ทุตาโสอนุธัมมามังคลามังคมาสัพพพยาปมุจจาเรสังโฆมังคลาสัมพุทโธวารตะกิเนโยสัง สังฆมังคลามังคมาสัพพะปมุจจาเร
กฐินะจีระ ทุสัง สังฆสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะ จีวระทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิขหะเตวะจะ อิมินา ทุเสนะ กะถินัง อัฏฐระตุ อมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ครับ ลำดับ ลำดับต่อไปเชิญโยมแม่ ครับเอาผ้ากฐินไปวางที่หน้าพระเนาะเสร็จแล้วก็คุณภวดีอภิปรัชญาธร และคณะร่วมบุญจังหวัดชลบุรีด้วยนะ แล้วก็คุณพัชนิมาศ เกียรติเสริมสุขคุณปริชยานวสนธิ นะครับ ช่วยกัน ช่วยกันประเคนเอาผ้า
คิดพูด และกระทำเกิดคำว่าสำเร็จ บุคคลที่ดำรงตนด้วยศีลสมาธิปัญญา เวลาคิดเวลาพูดและเวลากระทำการใดๆ สาธารณชนยอมรับยกย่องสรรเสริญบุคคลที่ดำรงตนด้วยศีลสมาธิปัญญา นำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งสันติสุข นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ธรรมะเป็นสิ่งที่อยู่ในกายกับจิตของเรา ธรรมะที่แท้จริงเกิดจากกาย วิทยาศาสตร์ที่แท้จริงก็เกิดจากกาย กายของเราเป็นต้นกำเนิดของธรรมะ กายต้นกำเนิดของคำว่าวิทยาศาสตร์ ร่างกายของเราขยายผลเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ร่างกายของเราขยายผลเป็นพระไตรปิฎก ถ้าไม่มีกายกับจิตพระไตรปิฎกจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นร่างกายของเราจึงเป็นต้นกำเนิดพระไตรปิฎก
วาริวหาปุราปริปุเรนติสากวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะชมิจตุสัพเพปุรังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา เววันจันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขิ ติคายุโกภวสัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุเตภวันวันตรายโย สุขิติคายุโกภวสัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขิติคายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสนิจังวุธายิโน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง